อ๋อสมัยนูโจรลุยอะนะถึงพอแก ตำรวจก็ต้องโหดกันนะโจรโหดใช่ไหม
โอ้แม่โอ้ยโอ้
โจรโหดตำรวจก็ต้องโหดกันแต่ก่อนนะสมัยก่อนนะ
จำจริงนะมันจำจริงโจรลุย
พอ แกกับใจดำนะโหดนะ
โจรหนูโจรลุย
ตำรวจนะ อืมโจรนี่โหดเป้นะ
ไม่รู้ขึ้นหลากมั่งละว่าหลากมันละมันตบมั่งมันตีมั่ง
อ๋อสมัยก่อนนะ มันเผื่อถึงตะ
ลูกสาวก็ขึ้นให้หนังตึง คือหลาก
อ๋อเราเล่เหมือนที่ในหนังอะนะเหมือนในหนังสมัยก่อนนะ ปะนั้นในแม่โหดนะโจรแต่ก่อนนะ ที่ไหนแม่ว่าที่ไหนเลยอะควรที่ไหน
เราอยู่ปากบางอย่างนี้แม่นี่
ที่ควรรู้อะควรรู้ไหมที่ควรรู้อะไรเออที่ไหนอะ
อ๋ออยู่กวนลูกโจรกวนลูก
เออควรเบื่อลาลาฟังดิลาเหตุการณ์อะไรฟังดิ
โจรอยู่กวนลูกมันไปเดี๋ยวอุกเดี๋ยวหลักก็ มันเอาก้อยกับมันลากก็
ลากกันชุดอะนะชุดอะนะ
ขึ้นเอา
เคยเอาเศร้าในคนนี้ชอบกับหลากชุดข่มขืนเขา
ความใจ ถึงไปทำใจเรื่องนั้นก็ไม่ให้ลูกเต้าก็ว่า
โอ้อ้ออ้อมเลยจัง
เดี๋ยวหลักลูกก็ไปเจอซ้ำตบลูกก็
อ้อ
ลูกก็มาไปเจอตบมั่งตีมั่งถึงกับพ่อแม่พี่น้องก็วันละก็วันถึงนี่กะมันจะยิ่งเลย
อ้อ มันยิ่งอะนะโอ้มเลยจังนะ
อันนั้นลูก
โจรนะแต่คนนะ
โจรกว่าลูก
อืม ถึงบันเปื่อ
มันติดปากบางเลยไม่ลุย
ถึงตำรวจไปปราบเลย
พวกตำรวจเนี่ย
เออ ตำรวจแน่ละล่ะฟังมันเปื่อตำรวจไปมันเปื่อพวกตำรวจมันเปื่อ
เขาไปจับไปลูก
อืม
ไปจับ
ก็ลาวจบไปลาวจบลาว
โจรที่ขวดลูกอ่ะ
อ่าครับ จับได้มันเปื่อ
ไม่จับได้ก็จับไปข้างล่างไง
เออ
จับไปข้างล่างไปตุบที่ก็มั่งเลยใส่ปืนผัวง่ายใจเล็กเบอร์ยังไม่อยู่ไป
อืมเออมันต้องปานนั้นเนี่ยโจร
มันกัดมั่งเลยมั่ง
มัน โจรมันเมือแต่ก่อน
อันนั้นจ้ะ
โจรเมือโจรนั้นก็
โจรเลยตายซ้ำ
จัดการแน่วะ
จึงไปขึ้นเอาลูกเล่ามันไป ตีอย่าเล่นมั่งเลยมั่งโชว์กันนะ
อืมอืมใช่
เดี๋ยวลูกเขา ดูว่าไปเจ็บกับลูกลูกก็ไม่ไปอ่ะ ไปเจ็บกับเจ็บตีก็ มีพี่น้องพ่อแม่หนังเลยได้
ครับ
แต่ซ้ำตึ้งโจรมันซ้ำตายเรื่องซ้ำตายไม่
อืม
ลูก ไอ้พวกไอ้กวนลูก โจรกวนลูก
อืม ครับ ถึงอันนี้ทีมนี่ล่ะทีมคุณพันไปปราบลาเลย
บ้านนั้นเยอะบ้านนั้นแม่ก็
ครับ
พี่บ่าวก็
ครับ
เลี้ยวกับลูกสาวก็
ครับ
ข้าไม่ลูกก็หาคนรุ่น
อืม
เพราะนั่นที่ก็ไปจับมายิงข้างนู้นนะ
อ๋อ
ไปปีไปจับมายิงข้างนู้นจับได้หมดแล้ว
ครับ ครับ
แต่ตำรวจนั้นที่คน
ครับ
เดินไปเดินมานำแรงก็นั่งที่ตำกันนั่งตำกันนู่นเนี่ยนี่เหมือนนุ่นจุ้งไปนู่นละน้ำจ้า นั่งไปเที่ยวเนี่ย
ครับ
นู่นละน้ำจ้าสาจอกอะทุกอย่างนี้นู่นนะ นู่นสาออก ตำมันมีนี่นู่นนี่นู่นจะมา
ครับ
เนี่ยหนังเนี่ยเจอหนังเนี่ยเจ้าหนังไม่หนังน้ำจ้า ซึ่งพวกนายเดินเหมือนนู่นนี่
ครับ
ยิ่งกิ้งเหมือนนู่น ไม่ยังได้เห็น
อืม
อันนี้แหละลูก
คุณพันไปไหมตอนนั้น
ไม่
ไม่มีนะพอกับพวกนาคนอื่นนะ
ที่คน
สี่คนนะมีใครมั่ง
นายที่คน
มีจาลอบ
แต่รอบจุ้ง
จาลอบ จาลอบจาลอบนวลปาน
น้องรถน้องนั้นจากเรียงเนี่ย
ถึงหัวหน้ามีเลยไหมมีต้องมีหัวหน้าคนหนึ่งไหมแต่ก่อนนะมีหัวหน้าพอสักคนไหม
ก็เบอร์ไปกับเราอันนะ
ไม่มี อ๋อสี่คนนะ
ก็กล่าวว่าปีแบบนี้แกเยี่ยม ปีแบบอะไรเป็นหัวหน้า
อืม อ๋อ
แกเนี่ยคนเดินมา น้องน็อตน้องนั้นเบอร์พวกลงน้องแกหรอก
ยิงเลยนะ อ๋อ
น้องน็อตน้องนั้นเนี่ย
ครับ แม่จำชื่อจริงแกได้มั้งไหม
เยอะเลย
ชื่อจริงตำรวจนะแต่ว่าลูกน้องอะ
จากเรื่องนะ
จากเรียงชื่อจริงเลยเหรอ
ซึ่งน้องนั้นนะ
อ่า
น้องน็อตนะ
อ๋อ
ซึ่งน้องไอ้คนกันนะ
ครับ
ดูตรงนี้เสียบาอยู่ปลายดินนี่ลืมนี่ลูกก็
ครับ ครับ
น้องน็อต คน น้องน็อตเนี่ยน้องน็อตเนี่ยกี่ชื่อนี่
ครับ
ซึ่งอันนี้ น้องนั้น
ครับ
เอาไม่ใช่น้องนั้นหน่อยไอ้เดียวอ่ะ ซึ่งน้องนั้นอยู่นู้นดอกลืมออกน้องนั้นหลาน้องนั้นเนี่ย
ครับครับครับ
ลืม
ยิงยิงเลยนะ ยิงโจรเลยนะ
วิ่ง ไปแล้ว
วีซ่ามันเลยวะสมัยก่อนมันบัญชีดำไม่ปานนั้นนะ
จัด
ถ้าว่าทางการเขาสั่งมาเลยว่าโจรโหดโจรที่ขึ้นบัญชีดำ สั่งวีซ่ามันนั้นอันเลย บัญชีดำก็เรียกบัญชีดำ
แต่พวกโจรนั้นจับได้ไหมจีลูกแต่มันไปฆ่าแม่จ๋าลูกสาวก็
สั่นเก็บก็เก็บ อืมมันโหดอะโจรโหดอะแต่ก่อนสมัยก่อนโหด
พ่อก็แม่ก็ แม่ก็ ซึ่ง ลูกชายก็กันจ้ะมันฆ่าไม่ต่างรุ่นนอนเลี้ยงอยู่ ไม่ยักมายิ่งเกลือ
อืม
กับมันคุมกันนะลุดไปเลยนะ
ครับ ครับครับ
มันยิ่งจะเริ่มที่คน
อ่า
ถึงมันกับที่คน
อืม
นายยิ่งชาตินำเล็กกันยัง ปังปังกินกันนู่นเปิด
อืม
ไม่ยังเลยนำใจเลย แต่ว่าที่คนรู้ไม่ไปที่นะ ชาติป่าอย่างนี้น่าเลยแล้วอยู่ก็
อืม
ชาติเราเพิ่ง
ไม่ไปไล่ไล่อะไรนะ
เยี่ยมเกิดนี่แหละแค่ผ้า
อ่าเอาผ้าไปแล้วถึงได้ยินแล้วนะได้ยินได้ยิน
อะไรต่างเป็นแต่เลย
อ่าได้ยินเลยนะเหตุการณ์บางที่ เหตุการณ์ที่ว่าจำได้อะไรปะเนี่ยนะก็ได้ยินได้นั่น
ไปกว่านี้ไปอยู่เดือนนึง
อืม
อ๋อไม่ใช่เดือน3 เดือน
อ๋อ3 เดือน
กว่าเนียงนั่นกว่าเนียง
ครับ ครับ
ใครปากบางหลาว3 เดือนหลาว
โจรลุยเหรอแท้นู้
ฮะ
โจรลุยเหรอแท้นู้
โอ้จนมาก เมื่อที่ใจที่ปลาออกบ้านเราที่เราอยู่
อืม
พวกตายกว้างใจเราว่า
โอ้
พวกบางเมี่ยงบอกว่ายิง ไอ้ว่ายิงก็กว้างใจว่ารอกิโล
อืม อืม
กว่าว่าถ้าว่าปิดใจไม่ถึงก็มาหน้าไม่ได้
อืม
พี่น้องก็มาคุดเอาไป
ครับ
ก็มาคุดเอาไปเลยลูก
ครับ
กว้างใจเลยนั้น
ถึงโจรจุดไหนไปปราบเอ้ยตำรวจจุดไหนไปปราบเหล่า
จุดนี้จุดนี้
เนี่ย อ๋อพอเนี่ยนะจุดพอเนี่ยไปปราบกี่คนลาไปยันแม่จำได้จำได้ต้องไม่ก่อนกี่คน
เออ จำได้จำได้ไอ้ไม่เอ้ยน้ำไม่ แม่จำได้
กี่คนนะมีอยู่กี่คนนะ
พวกเขา